ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้หลายท่านก็คงจะมีความกังวลใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะฮะบ,บางท่านก็ไม่มั่นใจว่าฉีดแล้วจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับฉีดแล้วจะป้องกันได้หรือเปล่าเราไปติดตามนะครับว่าฉีดแล้วจะมีผลกระทบอะไรไหมนะครับไปฟังเรื่องนี้นะครับจากท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิงกุลกัญญาโชคไยบุญกิจนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยคลินิกและอาจารย์สาขา โรคติดเชื้อภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทย์พยาศาสตร์ศิลราพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับท่านพูดถึงความเสี่ยงนะครับในการที่จะแพ้วัคซีนโควิด1 9มีมากน้อยแค่ไหนไปติดตามรับฟังกันครับเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้สังคมดราม่ามากเลยนะคะว่าไม่กลัวโควิดอะกลัววัคซีนอะ กูว่าฉีดวัคซีนแล้วจะมีอาการมากๆ,ๆทั่วโลกฉีดซิโนแวคไปแล้วเกิน200ล้านโดส <t> ทั่วโลกฉีดวัคซีนอาสตราไปแล้วคาดว่าเกิน100ล้านโดสแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่หนูตะเภาค่ะแล้วประเทศอื่นมีอาการข้างเคียงเหมือนเราไหมโอ้โยิ่งกว่าเราเยอะค่ะแต่เขาไม่ออกบาดามากมาแล้วเขายอมรับในอาการข้างเคียงว่า มันย่อมเกิดขึ้นได้เขากินยาเพนิซิลินเท่าอย่างแพ้เลยเขายอมรับว่ามันเป็นได้ใครจะไปรู้ว่าใครจะแพ้เราบอกว่าเฮ้ยถ้าเพราะว่าฉันกลัวอา,อาการนข้างเคียงหนึ่งในแสนเนี่ยนะบางคนบอกว่ามันฉีดคนอื่นแล้วก่อนแล้ะกันแล้วฉันขอฉีดเป็นคนสุดท้ายนะคะไม่ว่าท่านจะฉีดเป็นคนที่เท่าไหร่นะหรือถึงขนาดภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นฉีดเกิน70% 8 0ของประเทศแล้วท่านก็ยังเป็นคนที่เสี่ยงต่อการติดโควิดอยู่ดี อาการข้างเคียงของแต่ละวัคซีนมีความแตกต่างกันแอสตราเซเนกเนี่ยมีอัตราการเกิดอาการข้างเคียงเนี่ยประมาณ70-80%เพร์นะคะงั้นไทยฉีดเนี่ยให้เตรียมใจไว้เลยจะมีไข้สูงได้จะมีปวดบวมแดงร้อนจะมีปวดศีรษะบางคนท้องเสียบางคนอาการคล้ายหวัดบางคนเหมือนจะต,ตาแดงแต่บอกเลยค่ะว่าทุกคนปลอดภัยแล้วก็ไม่มีอันตรายและสิ่งที่ได้คืนมาคือภูมิคุ้มกันโรคอย่างดีนะคะ อันนี้คือของ a s สต a เซน e c a นะคะไม่อันตรายและให้คาดหวังว่าจะมีนะคะท่านี้มาถึง s i n นแว c บ้าง s i n นแว c เนี่ยเป็นคนละลักษณะวัคซีนเป็นคนละลักษณะส่วนประกอบแตกต่างกันอัตราการแพ้พอๆกันคือหนึ่งในแสนเหมือนกันนะคะเพราะนั้นต้องเฝ้าดูอาการหลังฉีดครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะคะแต่ s i n นแว c เนี่ยจะมีไข้น้อยมากมี20%ที่มีไข้และส่วนใหญ่ไข้ต่ำๆสบายๆชิวๆแต่ซีโนแวเนี่ย จะมีอาการอันหนึ่งซึ่งมักจะพบในคนอายุน้อยๆหน่อยนะคะแล้วชอบพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะก็คืออาการเหมือนชาชาเพียเมึนๆนะคะมักจะเป็นอยู่ประมาณ1-3วันถามว่าเป็นบ่อยแค่ไหนนะคะฉีดไปประมาณ1 5ล้าน5แคนเนี่ยพบประมาณสัก2-300คนก็คือ20กว่าคนต่อแสนน่ะ คนไทยทั่วไปนะคะมีโอกาสเป็นโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวได้ซ้ํานะคะว่าตัวเองไปรับเชื้อมาหรือเปล่าอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยเนะคะมีโอกาสเป็นโควิดแล้วหนึ่งในร้อยเมื่อเป็นโควิดแล้วมีโอกาสตายหนในร้อแล้วยิ่งถ้ามีโรคร่วมเป็นผู้สูงวัยด้วยมากกว่านี้นะคะเป็นสองในร้อยหรือสามในร้อยนะคะดูความเสี่ยงละกันนะ,ะและหนในร้อยนี่เป็น1ในร้อยแค่วันนี้นะ ถ้าสะสมไปเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งโอกาสเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะถ้าปล่อยบรรบาดอย่างเงี้ยแต่ถ้าฉีดวัคซีนท่านมีโอกาสจะเกิดอาการรุนแรงผลข้างเคียงจากวัคซีนคือประเภทแพ้วัคซีนหนึ่งในแสนหนึ่งในแสนนี่รุนแรงนะคะแต่ฉีดยากแก้แพ้แล้หายทุกคนไม่มีใครตายมีโอกาสเสียชีวิตจากวัคซีนจริงๆเลยเนี่ยนะคะในประเทศไทยยังไม่มี ในต่างประเทศมีโอกาสเสียชีวิตจากวัคซีนหนึ่งในล้านเพราะว่าคนที่เขาบอกว่าหนึ่งในล้านเนี่ยเขาเสียชีวิตจากโรคลิ่มเลือดที่เกิดในสมองอุดตันตามหลังการฉีดวัคซีนอัสตากับอวัคซีนจอร์นสันแค่นี้ฟังแค่นี้เราตัดสินใจได้ไหมกับก็คงจะมั่นใจได้นะครับว่าฉีดแล้วมีความปลอดภัยนะครับโอกาสที่จะมีผลกระทบ ก็ถือว่ามีน้อยมากนะครับอย่าลืมนะครับไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันเยอะๆก็แล้วกันครับ